สวัสดีค่ะ แสงเดือนกวิกุล SAO UDON in SWISS ค่ะ มื้อนี้สาวอุดรก็มาสวนแต่เช้าค่ะ พี่น้องมาลกหญ้าเสียหญ้า เตะตัดแต่งกิ่งได้งานหลายอย่างอยู่ค่ะบัดนี้หิวข้าวแล้วค่ะพี่น้อง สาวอุดรว่าสิต้มก๋วยจั๊บกินค่ะ ต้มก๋วยจั๊บใส่ยอดคะน้าค่ะ พี่น้องคือสิแซ่บนี่ แล้วก็ว่าสิชงชาเซเบเดดื่มค่ะ พี่น้อง ดื่มฮ้อนๆคือสิชื่นใจค่ะ มาเบิ่งสาวอุดรชงชากันค่ะ สาวอุดรก็สิมีอุปกรณ์สำหรับชงชาด้วยค่ะ สิเป็นแบบนี้ค่ะก็ใส่ชาลงไปยอดชาประมาณเจ็ดใบค่ะ พี่น้องเจ็ดยอด ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำร้อนค่ะ ง่ายๆค่ะ วิธีชงชาค่ะ ชงกันสดๆอยู่สวนค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศกะร้อนดีอยู่ค่ะ อากาศก็ดีอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ สาวอุดรก็สิชงดื่มร้อนๆค่ะ ชงไว้กิน หลายแก้วอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะง่ายๆ แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรอินสวิตสีต้มก๋วยจั๊บกินค่ะพี่น้องมื้อนี้หิวข้าวหลายแล้วค่ะทำงานหลายค่ะมื้อนี้ อยู่เป็นกำลังใจสาวอุดรอินสวิตกันก่อนได้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาอัปเดต สวนให้เบิ่งค่ะพี่น้อง งานอยู่สวนก็หลายอยู่ค่ะ ติดตามกันด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อาหารเที่ยงของสาวอุดรอินสวิตมื้อนี้ค่ะ ต้มก๋วยจั๊บใส่คะน้ากับผักชีค่ะ แล้วก็ ชาเซเบเดค่ะพี่น้อง แล้วก็แอปเปิลหน่วยหนึ่งค่ะ กินแค่นี้ละค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวกะสิไปลุยงานต่อค่ะพี่น้อง ติดตามกันเด้อค่ะว่าสาวอุดรอินสวิต สิอัปเดตสวนอีหยังให้พ่อแม่พี่น้องชมกันแน่ค่ะ ขอพักเบรกทานอาหารก่อนเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วจังว่ากันต่อค่ะ ติดตามกันเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง กะเจริญเติบโตบ่สม่ำเสมอกันค่ะพี่น้อง อาจสิเป็นที่สภาพอากาศค่ะ ถูกต้นไม้ใหญ่งำ หรือว่ากะแดดบ่พอค่ะ ริมข้างในเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ต้นเตี้ยๆค่ะ ส่วนต้นที่อยู่ข้างนอกได้แดด กะสิต้นสูงต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ปีหน้าสาวอุดรอินสวิตสิปลูกใหม่ค่ะ สิไปปลูกทางพุ่นหม้องแดดหลายๆค่ะพี่น้อง เหลียวเบิ่งดอกข้าวโพดคือเป็นลักษณะแปลกๆพี่น้อง คือเป็นจั่งซั้นจ้ะ แต่ว่ากะมีฝักอยู่ค่ะ สองฝัก แต่ว่าลักษณะของฝักกะบ่สมบูรณ์ปานใดค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันละเป็นแปลกๆพี่น้องบ่คือหมู่ แล้วเบิ่งอัน ต้นนี้มันเป็นดอกแบบนี้พี่น้อง ต้นพุ่นพันดอกเป็นหยังคือยังเป็นจั่งซั้นค่ะ คือจั่งอัน อันเครือกล้วยนี่ คือยังเป็นเครือกล้วยนี่ล่ะค่ะ นี่ก็ได้ ก็ให้เบิ่งต้นนี้ค่ะ พี่น้องสิได้กินอยู่ค่ะเนี่ย สามฝักนี่แหละค่ะ พี่น้องคิดว่าสิได้กินแน่นอนค่ะ สามฝัก เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เสียหญ้าให้ต้นกะเพราค่ะพี่น้อง เหลือเบิ่งค่ะ หญ้าหกหลาย เสียหญ้าออกแล้วจังรู้ว่ามีต้นกะเพราพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง แตกใบแตกยอดขึ้นมาใหม่หลายอยู่ค่ะ สาวอุดรว่าสิบ่ทันได้เก็บดอกค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้มีเมนู อีกจักสองสามมื้อจังสิมาเต็ด ยอดค่ะพี่น้อง คันเด็ดไปตอนนี้ก็สิเสียหายซื่อๆค่ะ บ่ทันได้มีเมนูใส่ค่ะ เห็นไหม อันนี้สวนยู Rifferswil เด้อค่ะ สวนเก่าค่ะ แดดบดแล้วพี่น้องค่ำแล้วค่ะพระอาทิตย์ก็กำลังสิตกดินแล้วค่ะ มื้อนี้ SAO UDON in SWISS ก็ได้มาเสียหญ้า เบิดเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้แปลงอัน ผักอีตูค่ะ แปลงใบแมงลักค่ะกะเสียหญ้าเรียบร้อยแล้ว โหระพาก็คือกันค่ะ เบิ่งกันค่ะ ก็ยังหกอยู่ค่ะเพราะว่าพืชผักมันเจริญเติบโตเต็มที่ค่ะพี่น้อง อยู่ในแปลงอันฟักทองกะถอนหญ้าให้อยู่ค่ะพอหญ้ามันออกดอกก็เลยฟ้าวถอนทิ่มค่ะเดี๋ยวมันสิ เกิดขึ้นมาหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องส่วนฟักทองกะมีแต่หน่วยงามๆค่ะพี่น้อง ฟักทองหน่วยใหญ่กว่าเก่าคักค่ะพี่น้อง เขียวเลยมื้อนี้ค่ะ อันนี้ก็แปลงโหระพาพี่น้องบ่ได้ตัดประมาณ สี่ห้ามื้อค่ะ งามคักค่ะออกดอกเบิดแล้วค่ะ แปลงโหระพาเนาะค่ะเนาะ โหระพาสองแปลงแล้วก็ผักอีตูต่อกันไปค่ะข้างบนนั่นก็เป็นใบกะเพราค่ะที่เพิ่งจะ ถอนหญ้าให้ค่ะเสียหญ้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะมื้อนี้แปลนแล้วค่ะ เสียหญ้าให้ฟักทองนำค่ะพี่น้องมื้อนี้สวนแปลนอยู่ค่ะที่เหลือก็คือจังพืชผักสวนครัวค่ะ เห็นบ่ค่ะฟักทองหกอึ้งตึงเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแปลงขแขนงคะน้าเลยค่ะ ว่าสิทิ่มไว้นี่แหละค่ะพี่น้องจนกว่ามันสิบ่ถอดยอดให้กินอีกค่ะส่วนอันยอดฟักทองก็มีหลายอยู่ค่ะแต่ว่า SAO UDON in SWISS บ่ได้เก็บค่ะ มื้อนี้บ่ได้เก็บผักเลยค่ะพี่น้อง เสียแต่หญ้าให้ค่ะ เพราะว่าหญ้าแห้งหลายค่ะ อันนี้ก็ต้นกะเพราค่ะพี่น้องอันนี้ก็ต้นใหญ่อยู่ค่ะ อันนี้ปลูกพร้อมกันกับใบแมงลักค่ะมันก็เลยก่อใหญ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ แกคุณตาอยู่ไสบุนี่ค่ะบ่ได้ยินเสียงกระดิ่งเลยมื้อนี้ ได้ยินแต่เสียงนกค่ะมื้อนี้นกหลายหลายอยู่สวนค่ะพี่น้อง ก็เป็นเวลาทุ่มเศษๆแล้วเด้อค่ะพี่น้องพระอาทิตย์กะกำลังสิตกดินค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะบรรยากาศสวยงามบ่ค่ะอยู่สวน มื้อนี้ก็ถือว่า SAO UDON in SWISS ก็ได้งานหลายอยู่ค่ะ มาทำความสะอาดสวนค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของสวนนะคะ SAO UDON อยู่ท้ายสวนค่ะ แล้วก็ท้ายไปสุดสวนเลยค่ะ สิเห็นบ่ค่ะเฮาก็สิมีข้าวโพด ใบแมงลัก คะน้า ฟักทอง ฟักทองมันก็เลื่อยไปทั่วทีปค่ะพี่น้อง ข้ามเขตไปหม้องเลี้ยงแกะพุ้นค่ะ ก็ปล่อยไปค่ะ อันนี้ก็เป็นแขนงคะน้าเด้อค่ะ กะสิได้เก็บอีกจักพัดสองพัดอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่เก็บค่ะ ยอดฟักทองก็อวบอวบพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันคิดอยากค่ะ อีกจักสองสามมื้อว่าสิมาเก็บอยู่ค่ะหลายอยู่ค่ะ ติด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 อยู่นี่กะ เป็นสิบกว่ายอดละค่ะ ที่เห็นใกล้ๆกันนี่ค่ะ ฟักทองพันธุ์ผสมค่ะพี่น้อง มันมีสองสายพันธุ์มาปลูกนำกัน มันก็เลยผสมพันธุ์กันออกมาเป็นพันธุ์ที่สามค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งงามคักค่ะ มาสวนมื้อใดคันพระอาทิตย์บ่ตกดิน SAO UDON in Swiss ก็บ่กลับบ้านค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SAO UDON in Swiss แหน่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ห่างไกลโรคร้ายห่างไกลโควิด สิบเก้า เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ